มีข่าวดีไหมครับ เรามีข่าวที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับของนักแสดงช่อง7ของเรานะครับ เป็นข่าวของพี่วีรภาพกับน้องแพนเค้กนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปติดตามกันว่าเป็นข่าวอะไร
วีวีรภาพและแพนเค้กเขมนิจบินตรงจากประเทศไทยไปรับรางวัลนาคเงิน รางวัลมิตรภาพวงการบันเทิงสองฝั่งโขง ในงานประกาศผลรางวัลนาคคำ Lao Entertainment ครั้งที่ 2 ที่หอวัฒนธรรมแห่งชาตินครเวียงจันทน์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อค่ำวานนี้ค่ะ นอกจากนี้ก้องปิยะอีกหนึ่งคนบันเทิงไทยก็ได้รับรางวัลนาคเงินด้วยค่ะ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดีใจและปลื้มใจมากๆ ถือเป็นรางวัลแรกที่ได้จากต่างประเทศของวีวีรภาพและก้องปิยะค่ะ ส่วนแพนเค้กเป็นรางวัลที่ 3 แล้วค่ะ ซึ่งในปี 2555 แพนเค้กได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมของเอเชียที่ประเทศจีนมาแล้ว
ขอบคุณมากเราทุกคนได้รับการต้อนรับที่น่ารักมากตั้งแต่ที่มาถึง
เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมาก
แพนเค้กเขมนิจเจิดแจ่มมาแต่ไกล ด้วยกระโปรงผ้าไหมสีเหลืองทองค่ะสารวัตรหมีหวานใจน้องแพนก็มาดูแลอย่างใกล้ชิดเชียวละค่ะ หนุ่มวีหล่อเข้มพี่ๆสื่อมวลชนขอให้โพสท่าเท่กี่มุมวีจัดให้ เอมมี่มรกตก็มาทำหน้าที่พิธีกรพิเศษให้กับรายการคันปาก ติดตามบรรยากาศเต็มๆได้เช้าวันจันทร์ 7:30 น.ค่ะ